ไฮ ปาร์ตี้มาค่ะ ยินดีต้อนรับปาร์ตี้นะคะ come back มา come back อ่ะ
โอ้ยปาร์ตี้
ไม่ได้เจอนานมากอาทิตย์
หายไปไหนมาตั้งนานน่ะ
นี่ปาร์ตี้อาทิตย์นะคะ
โอ้โห
คนนี้ชื่อใครจำได้ไหม
<laughs> ไม่เจอมาเป็น
ไม่ได้เจอเป็น 10 ปี
โอ้ยไม่ได้เจอนานเท่าไหร่อ่ะ
10 ปีแล้ว
แล้ว
10 ปีแล้วเหรอ
พอดีอ่ะอายุอาทิตย์พอดี
เดี๋ยวถามปาร์ตี้กันรู้จักคนนี้ไหม
ใครอ่ะใครอ่ะเฮ้ยใครอ่ะ
ปาร์ตี้ครับสูงแล้วเนี่ยปาร์ตี้ไม่สูงเลยอ่ะ
ไหนครับยืนดิ
เออยืนกับติ๋วได้ไหม
โอ้ยอ่ะนะหนูเตี้ยสุด
ตีเตี้ยสุดแล้วอ่ะ
เฮ้ยวันนี้ตัวเล็กเลยอ่ะ
ไม่สูงเลยอ่ะ
เฮ้ยเมื่อก่อนหนูตัวเตี้ยมากเลยทำได้
อุ้ยเห็นรูปเมมีน้องเมมีตัวสูงมากเลยอ่ะ
โอ้ไม่สูงใช่ไม่สูงมากเลย
สูงปุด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 เลยอ่ะ
อาทิตย์เป็นไงบ้างเรา
นี่เป็นไงบ้างคิดถึงลุงโอ๋ป่ะ
สบายดีไหม
ปาร์ตี้บอกว่ามีคาเฟ่ป่ะร้านลุงโอ๋ปาร์ตี้ไปกินโกโก้ปั่นลุงโอ๋
อ๋อยังไม่มีเครื่องปั่น
โอ้ยไม่มีอ่ะมีแต่อิตาเลียน
ยังไม่มีเครื่อง
สำหรับเพื่อนๆถามหานะครับว่าปาร์ตี้หายไปไหนมานานเป็น10 ปี
เพราะว่า
เฉลยสิคะไปไหนมาคะ
เฉลยที่หายไปไหนมา
ไปเรียน
ไปเรียน
ติวสอบนั่นเองคือตอนนี้นะคะ
เขาติวมากเขา
เพื่อนเขาติวกันอยู่ติวแบบติวหนักมากเป็นไงคะสอบ
ติวหนักนาง ติวอะไรคะแคมุน
ที่ไหนนะคะ
สอบทำอะไร
สอบเข้าม.1
เข้าม.1 ตอนนี้ทุกคนกำลังจะ
ห้องม.1 คือเป็นแบบว่า
ทั้งแก๊งทั้ง
สอบเข้าม .1
สำคัญ
แก๊ง
ใช่
ใช่ไม่มีใครค่อยว่า
ที่ มีน้องๆถามมาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นปาร์ตี้ปูจ๋านิตาอังเมมิทุกคนเลยในแก๊งเดิมเขาทุกคนไปสอบเข้าม .1 ติวอยู่
หายไปไหนหมด ติวหมดเลยทุกคนยกเว้นหนู
ยกเว้นหนูเพราะหนูไม่ได้ต้องย้ายโรงเรียน
ใช่
ครับล่ะ
ครับด้วยครับที่ครับมาเพราะว่า
ครับก็เป็นโรงเรียนอินเตอร์
ครับกับพิมพ์ไม่ได้ย้ายโรงเรียนนอกนั้นเนี่ยเขากำลังติวสอบเข้มข้นมากเข้าม .1
แพ้ด้วยใช่
หรือว่ามีปัญหากันหรือเปล่าเนี่ยปาร์ตี้
หาปาร์ตี้
เอามาเคลียร์
เพราะมีคน
เลย
สิ
ถามว่ามีปัญหาหรือเปล่า
ทะเลาะกันหรือเปล่า
ทะเลาะกันหรือเปล่า
ไม่มีเขาแค่แบบว่าติวหนักมากช่วงนี้
แล้วเดี๋ยวสอบเสร็จแล้วจะมาถ่ายคลิปกันใหม่ไหม
มาทุกวัน
ได้ มาทุกวันนะโอเค
นี่พาดู
ไปดูมินิมาร์ทมีขนมเพียบเลยอ่ะเชิญท่านชายขึ้นเลยค่ะ ไม่ได้เจอตั้งนานจำได้ไหมเนี่ย เอ๊ะ
ตายแล้ว
ไม่ได้เจอแหมกอดใหญ่เลยกอดใหญ่เลย เฮ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้มินิมาร์ทอยู่นี่มินิมาร์ท dekjew มินิมาร์ท
อากาศหนูหน่อย
แบบไปก่อนครับนี่มินิมาร์ทอ่ะเข้าไปเลย ขนมเต็มเลยนี่เห็นไหมตี้มานี่นี่ตี้ตี้อย่าลงทางตี้ ตี้ ทางนี้นี่เอา ขนมอยู่นี่อ่ะ
หยิบได้คนละ2ชิ้นเนี่ย
ครับได้1 ล้านชิ้น
หยิบได้คนละ2ชิ้นเลย
คนละ 2ชิ้นอะไรล่ะนี่หยิบไปเลย 3-4 ชิ้นเนี่ย
ครับได้1 ล้านชิ้น ครับ ครับได้1 ล้านชิ้นพอครับมาทุกวัน
ไม่ได้ต้อง ตามกฎครับคนละ2 ชิ้นต่อวัน
เอาไหม เครื่องดื่มก็ได้นะจ๊ะมีเรื่องเยอะเรื่องแยะมีนมมีนู่นนี่นั่น
เดี๋ยวนะเยลลี่
อยากกินไมโลก็ได้นะมีผงไมโลให้ชงเพียบเลย ไม่รู้ไม่รู้
เอาทิปมาทิปมาชอบกินขนมไหมเหรอ
อาทิตย์เลือกอยู่ค่ะ เอาอะไรก็ได้เนี่ยหยิบเลย
กินแค่นี้ก็พอละ
โอเคกินปูไทยป่ะเดี๋ยวพาไปดูห้องเรียนกันดีกว่าห้องเรียนที่ไม่ใช่ห้องเรียนพม่าน
ทุกคนรู้
อีกต่อไป ไปเร็ว
ว่า นี่คือที่ไอหล่นจาก ตึกที่ไอตายแล้วเนี่ย
ไปกัน
นี่ตี้เมื่อวานถ่ายคลิปนี่
ซอมบี้มัธยม
ซอมบี้ นี่ตี้ครับนี่โดนผลักตกหน้าต่างลงไปเลย
นี่เดี๋ยวเปิดให้ตีดูเปล่า
จริงๆ
เปิดยังไงบ้าง
ไม่ตายหรอกนะแค่ขาหักอ่ะ
เนี่ยส่งไปนี้เลย
เมื่อวานอ่ะ ขับโดนผลักตกลงไปเลยนะ
จริงนะ
เรียนยังอาเท่ากับอะไร
อาเท่ากับรัศมีอุ้ยขอโทษจ้ะขอโทษจ้ะโอ๊ยป้าช่วยมันเลย
เอีย
แผล
แหม
อาเท่ากับรัศมีแข
ทำไมไม่
จากห้องนอนเป็นไงตี้สวยงามไหม
อันนี้คืออะไรดีคะ ถือว่าเป็นบริษัทนะคะเป็นฉากบริษัทเป็นห้องนั่งเล่นส่วนนี้เป็นห้องน้ำนี่ห้องน้ำที่จะทดลองใช้เลยก็ได้นะคะ
แล้วนี่คือที่ขับ
เฮ้ยจิ๋วที่เมื่อวานครับเล่นซอมบี้ดูดิกระจก
อี
อี
เจอน้ำลายเต็มเลยไปเอาผ้ามาเช็ดด้วยค่ะ
ยู แลบลิ้นออกมาด้วยใช่ไหม
ใช่หนูเห็น เต็มตาอันนี้เป็นพวกแบบว่าคอสตูมต่างๆตี้ดูกัน
นี่คือ
กระโปรงนักเรียน
เอาวะเอาวะ เอาวะ คิดว่า
เฮ้ยตี้เลยไม่ได้นี่เล่นเลยเนี่ยสควิดเกมอ่ะฮะ
ตี้เลยอดเลยเนี่ย
เอาเลยเหรอ
อ่ะเดี๋ยวก่อนอันนี้ห้องอีป้อม
ที่มันมีกลิ่นไข่
ยังเป็น ปะ นี่ห้องอีป้อมส่วนตรงข้ามนี่คือ
โอ้ยเจ็บ
ห้องอากงใหญ่อากงฝ่ายพ่อ อากงนี่แล้วก็ห้องอากงอาม่าอยู่นี่ ค่ะเดี๋ยวพาไปดู อาม่าค่ะ
ค่ะ
อาเขาเรียกมาเยี่ยม
อ้าวปาเต้อาทิตย์
จำได้ด้วยเหรอคะอาม่า
คะ
จำได้ด้วยเหรอคะจำได้นี่ห้องอากงอาม่า
จำได้ค่ะ ปิดประตูลูกเดี๋ยวยุงเข้า
ยุงเข้า
เดี๋ยวมาเปิดไฟ
ห้องครัวไปดูเลยไปสิ สำรวจอุ้ย
เดี๋ยวมาเปิดนะเปิดไปเลยลูกมันหนัก
วันหลัง เล่นอะไรเลอะๆก็ต้องมาอาบน้ำที่นี่นะตี้
ค่ะ
ดูตี้ทำหน้าสิ
มาอาบน้ำเดี๋ยวมาเปิดไฟ
นี่คือห้อง
ก็เผื่อว่าเลอะๆไงเล่นเลอะๆแบบเอาสีเทใส่เอ้ยอย่าขโมยมา
อะไรขโมยอะไร
ไปดีกว่าปาร์ตี้ขโมยมาม่า
ได้ ทานอะไรก็ได้นะคะ
ตี้ ไม่เป็นไรค่ะ
มีน้ำมีอะไร
ไปกันดีกว่าไปดูชั้น3ไปดูสระว่ายน้ำ
จะว่ายน้ำจ้า
สัก อ๋อพาลง
สระว่ายน้ำเดี๋ยวพาไปว่ายในสระด้วยหรือเปล่า
ลงเลย
ระวังขึ้นไม่ได้นะเด็กชายปาร์ตี้
ลงเลย
เอารอด้วยช่วยด้วย ช่างเขาอยู่ไปกันเถอะ ช่างเขาอยู่เราไปกันเถอะนะคะ เฮ้ยอย่านะอย่านะ
อันนี้เหมือนที่โรงเรียนเลยอ่ะ
ใช่อย่านะอย่าดึงนะเดี๋ยวช่างกรี๊ดตกใจ วันนี้นะคะเราถ่ายคลิป คาเฟ่ซอมบี้กันนะคะหรือซอมบี้คาเฟ่นั่นเองไปติดตามกันได้นะคะเอ้ยไปติดตามกันได้นะคะนอกจากวันนี้ปาร์ตี้จะมาแล้วเรายังมีนิตามาด้วยนะคะ
นิตาหายไปไหนมาเหมือนกันคะ
ไปติวค่ะ
ติวสอบ
ช่วงนี้ต้องสอบเยอะ
ช่วงนี้ทุกคนสอบกันหมดเลย
ทำไมวันนี้มาได้คะ
วันนี้ขอวันนี้ค่ะ
<laughs> อ่ะ แล้วนะแล้วหนูเป็นแบบนี้ลูก
ทำหน้าซอมบี้
นี่หนูไม่ได้เล่นนะแต่งเฉย
มะนาวแม่
เดี๋ยวทำท่าเดี๋ยวทำท่ามา
ทำท่าน่ากลัวก่อนเร็ว ทำงี้มือหงิกๆเหมือนนิตา
เดี๋ยว เออ
ไม่กรอบ
ไป
วันนี้เด็กชายครับก็มานะคะแต่ว่าไม่ได้มาถ่ายคลิปค่ะมาทำแบบนี้ทั้งวันเลยค่ะ
ครับอยู่เป็นไรเนี่ย เออ เออที่ออกกำลังกายอ๋อ อ้าว
ทำไม
ขึ้นเออ
เป็นคนชอบออกกำลังกายป้าปล่อยเขาไปแล้วค่ะ
<laughs>
บ๊ายบาย ตอนนี้เพื่อนๆก็กลับไปกันหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราเก็บข้าวของแล้วก็จะกลับบ้านแล้วเหมือนกันค่ะ
เป็นไงวันนี้สนุกไหมมากันเต็มแล้ว
เป็นไงวันนี้ก็สนุกมากเลยค่ะเพื่อนๆมาก็บอกว่าปาร์ตี้กับนิตาก็นานๆทีเจอส่วนครับเนี่ยเจอกันทุกอาทิตย์จนเบื่อขี้หน้ากันแล้วค่ะล้อเล่นล้อเล่น
ปูอัน
ปูจ๋า
นี้
มีมี คิดถึงมากไม่ได้เจอกันนะคะก็ไว้ถ้าเกิดว่าพวกเขาบอกว่าติวเสร็จสอบเสร็จแล้วก็อาจจะมาถ่ายคลิปกับเราตั้งตารอคอยวันนั้นนะคะสำหรับคลิปนี้ก็
เดี๋ยวตั้งจมูกได้ไหม
บ๊ายบายอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบายแบบประสาทมากเลยค่ะ